สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หลากรสเรื่องเล่า ชุดตายแล้วฟื้น วันนี้พบกับเรื่อง โลกหลังความตายของโกเดียน ใบบัวบริมาศเรียบเรียงจากเรื่องของคุณสนิทธนรักษ์ อดีตนักหนังสือพิมพ์อาวุโส โกเดียนแซ่จิว เป็นเจ้าของโรงเลื่อยมือ รับจ้างเลื่อยไม้แปรรูป อยู่ที่อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ มีภรรยาเป็นคนไทย ชื่อคำ โกเดียนคนนี้ไม่เคยทำบุญทำทานแม้แต่ครั้งเดียว เรื่องจะใส่บาตรหรือถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุไม่เคยทำ นอกจากถึงเทศกาลตรุษศาสตร์ ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวจีน จึงจะนำอาหารมาไหว้เจ้า แล้วเผากระดาษเงิน กระดาษทอง ตามประเพณีเท่านั้น โกเดียนไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเอาเสียเลย แกคิดเสมอว่าพระอยู่เฉยๆ สบายๆ ไม่ทำการทำงานอะไร ทำไมต้องใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระให้หมดเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ แกมักจะพูดบ่อยๆว่า ทำบุญเสียเปล่า ไหว้เจ้าดีกว่า กลับมาได้กิน ทำให้แม่คำผู้เป็นภรรยาออกจะอึดอัดใจอยู่เหมือนกัน เพราะแม่คำเป็นคนฝักใฝ่ในพระพุทธศาสนา มีจิตใจศรัทธาในเรื่องทำบุญทำทาน เวลาจะทำบุญก็ต้องแอบทำซ่อนทำ แม้โกเดียนจะไม่ได้ว่ากล่าว กระนั้นแม่คำก็อดเกรงใจไม่ได้ วันหนึ่ง ขณะที่โกเดียนกำลังคุมงานก่อสร้างที่ข้างตลาด ซึ่งเป็นงานรับเหมามา รู้สึกปวดศีรษะค่อนข้างมาก จึงกลับบ้านก่อนกินยาแอสไพรินแล้วเข้าไปนอนพัก นอนไปได้ครู่หนึ่ง รู้สึกปวดปัสสาวะ จึงลุกไปเข้าห้องน้ำ ทำธุระจวนเสร็จก็เกิดหน้ามืด ล้มคว่ำหัวคะมำลงกับพื้นหมดสติไป แม่คำภรรยาโกเดียนได้ยินเสียงสามีล้มตึงในห้องน้ำ จึงรีบวิ่งเข้าไปดู เห็นโกเดียนนอนแน่นิ่ง ก็เรียกคนในบ้านช่วยกันหามร่างไร้สติมานอนบนที่นอน แล้วให้คนไปตามหมอชุบมาดูอาการ หมอชุบหรือร้อยโทชุบ แพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่ง ประจำอยู่สุขศาลาเทศบาลก็รีบมา เมื่อตรวจดูอาการแล้ว ปรากฏว่าโกเดียนสิ้นใจตายก่อนหมอจะมาถึง ทำให้แม่คำและคนในครอบครัวต่างร่ำไห้รำพันด้วยความโศกสลดที่โกเดียนมาด่วนจากไปอย่างกระทันหันเช่นนี้ เย็นวันนั้นเมื่อรดน้ำศพโกเดียนแล้ว ก็จัดการบรรจุศพใส่โลง แต่ยังไม่ปิดฝาโลง แล้วตั้งศพไว้ที่บ้าน แม่คำได้นิมนต์พระมาสวดหน้าศพ แม้โกเดียนจะเสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วน บ้านใกล้เรือนเคียง และคนในตลาดซึ่งรู้จักคุ้นเคยโกเดียน ก็มาร่วมงานศพกันคับคั่ง เพราะอุปนิสัยใจคอของโกเดียนเป็นคนใจกว้าง โอบอ้อมอารี มีคนรู้จักมักคุ้นอย่างกว้างขวาง ผู้ที่รู้ข่าวโกเดียนตาย ก็รีบมาในงานศพไม่ต้องเชื้อเชิญ ภรรยาของโกเดียนตั้งใจว่าจะตั้งศพไว้3 วัน เพื่อรอคอยญาติพี่น้องของโกเดียน ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดมาจนครบ แล้วจึงทำพิธีฌาปนกิจตามประเพณี หลังจากพระสวดจบสิ้นลงไปแล้ว พระท่านก็กลับวัด พวกที่มาอยู่เป็นเพื่อนศพก็ตั้งวงสุราอาหาร บ้างก็จับกลุ่มเล่นหมากรุกเพลินๆ พวกที่เป็นแม่ครัวก็เข้าครัวจัดเตรียมอาหารคาวหวาน เพื่อถวายเป็นภัตตาหารพระตอนเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากถวายภัตตาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว พระท่านก็สวดพระอภิธรรม ครั้นเสร็จกิจพระท่านก็กลับ พวกที่มาช่วยงานจึงตั้งวงอาหารเลี้ยงดูกัน บางวงก็มีสุรามาเสริมให้คลึกครื้น เวลานั้นประมาณ2 โมงเช้ากว่าๆ ขณะที่กำลังกินอาหารกันบริเวณด้านหน้าที่ตั้งโลงศพ บางคนอิ่มแล้วก็นั่งคุยกันเป็นกลุ่มๆ จู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนใครมาเคาะโลงศพดังกุกกุก คนที่กำลังเปิบข้าวเข้าปากต่างยกมือค้าง พวกที่คุยกันเซ็งแซ่พากันหุบปากเงียบ เสียงกุกกุกดังมาอีก เป็นเสียงจากภายในโลงศพด้านที่อยู่ติดกับฝาเรือน พวกที่อยู่ใกล้โลงศพรีบกระเถิบออกห่าง เสียงดังกุกกุกยังดังเป็นระยะระยะ และมีเสียงคล้ายกับศพโกเดียนดิ้นอยู่ภายใน เล่นเอาคนที่มาร่วมงานถอยกรูด คิดว่าผีโกเดียนแผลงฤทธิ์เข้าให้แล้ว มีแต่ลุงสุขกับลุงวัน ผู้เคร่งในธรรม ไม่ตื่นตกใจเหมือนคนอื่น ทั้งสองชวนกันไปดูที่โลงศพ ซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้ปิดฝาโลง เอาแต่ผ้าขาวคลุมปากโลงไว้เท่านั้น เมื่อลุงสุขตลบผ้าเปิดฝาโลงออก ก้มลงไปมองครู่หนึ่ง ก็หันมาบอกทุกคนว่า โกเดียนฟื้นแล้ว คราวนี้คนก็ฮือไปมุงดูที่โลงศพแน่น ต้องบอกให้ถอยห่างไปก่อน เพื่อจะอุ้มเอาโกเดียนออกมาข้างนอก พอคนถอยไปแล้ว ลุงสุขก็บอกให้คนหนุ่มๆ ช่วยกันอุ้มโกเดียนออกมาจากโลงศพ และแก้มัดตาสังออก จากนั้นได้พาไปนอนบนฟูก โกเดียนมีลักษณะหมดเรี่ยวหมดแรง พูดไม่มีเสียง ต้องเอาหูจ่อฟังที่ปากจึงจะรู้ความ โกเดียนบอกว่าหิวน้ำ ก็รีบไปเอาน้ำมาหยอดเข้าปากทีละน้อย คราวนี้โกเดียนหิวข้าว แม่คำรีบไปต้มข้าวต้มมาให้กิน มีผู้แนะนำให้ไปตามหมอมาตรวจดูอาการ แม่คำก็ให้คนไปรับหมอชุบมาทันที หมอชุบซึ่งยืนยันว่าโกเดียนตายไปแล้ว รู้สึกแปลกใจที่โกเดียนฟื้นขึ้นมาได้อีก พอมาถึงก็ลงมือตรวจร่างกาย พบว่ามีอาการอ่อนเพลียอย่างมาก ชีพจรยังเต้นอ่อนอยู่ จึงได้ฉีดยาบำรุงหัวใจให้1เข็ม และสั่งให้นอนพักผ่อนมากๆ เวลาผ่านไป2วัน หลังจากที่โกเดียนฟื้นจากความตาย ร่างกายก็ฟื้นคืนมาสู่สภาพปกติ โกเดียนได้เล่าให้ฟังว่าวันที่แกตายนั้น แกรู้สึกปวดหัวจึงกลับมาบ้าน กินยาแล้วเกิดปวดปัสสาวะ พอเข้าไปในห้องน้ำและทำธุระยังไม่เรียบร้อย รู้สึกใจหวิวหวิวและหน้ามืด จึงใช้มือยันโอ่งน้ำไว้ จากนั้นก็หมดสติไป มารู้สึกตัวอีกครั้ง ตอนลุกขึ้นยืน มีอาการมึนๆ และรู้สึกว่าตัวเบาๆ ขณะนั้นมีชาย3คนรูปร่างสูงใหญ่ ผิวเนื้อดำแดง 2คนนุ่งดำหมด อีกคนนุ่งห่มขาว อีกคนนุ่งขาวห่มขาว ทั้ง3คนโพกศีรษะด้วยผ้าแดงเหมือนๆกัน ชายทั้ง3คนนั้น โกเดียนไม่เคยเห็นหน้าหรือรู้จักกันมาก่อน ยังไม่ทันที่โกเดียนจะทักถามว่ามาทำไม ชายนุ่งดำห่มดำ2คน ก็เข้ามาจับแขนแกทั้งสองข้าง แล้วฉุดกระชากลากตัวให้ตามไป โดยมีชายนุ่งขาวห่มขาวเดินนำหน้า โกเดียนร้องโวยวายให้คนช่วยเสียงหลง และถามว่าจะเอาตัวแกไปไหน ชายทั้งสามก็ไม่ตอบ คงลากโกเดียนให้ตามไปอย่างเดียว โกเดียนดิ้นอย่างไรก็ดิ้นไม่หลุด ขณะเดียวกันก็เห็นคนในบ้านกำลังชุลมุนวุ่นวาย โกเดียนตะโกนให้คนช่วยเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ไม่มีใครสนใจ คล้ายกับไม่ได้ยินหรือเห็นแกถูกฉุดกระชากไปเสียด้วยซ้ำ ตอนที่ถูกลากตัวมาถึงหน้าบ้าน โกเดียนมองเห็นหมอชุบเดินสวนเข้าบ้าน โกเดียนร้องให้หมอชุบช่วย แต่หมอชุบกลับเดินเข้าบ้านเฉย ไม่เหลือบแลหรือหันมามองแม้แต่น้อย เมื่อไม่มีใครช่วย โกเดียนก็หมดอาลัยตายอยาก เลิกดิ้น เลิกตะโกน ยอมไปกับชาย3คนแต่โดยดี เส้นทางที่โกเดียนถูกพาไปนั้น เป็นทางขนาดใหญ่ ดูราบเรียบ เตียนโล่ง สะอาดตา แต่สองฟากทางเงียบเชียบ เปล่าเปลี่ยวน่าขนลุก ชาย3คนพาโกเดียนไปตามเส้นทางเปลี่ยววังเวงนั้นครู่หนึ่ง แกก็มองเห็นมีคนถูกกุมตัวมาลักษณะเดียวกันเป็นหมู่ๆ แต่ละคนเดินก้มหน้า ท่าทางเศร้าสร้อยเหมือนกันหมด เวลานั้นโกเดียนฉุกคิดขึ้นมาว่าตนเองตายแล้วหรืออย่างไร แต่ถ้าตายทำไมยังเดินได้ ก็คิดวุ่นวายอยู่เช่นนี้ กระทั่งไปเห็นคนรู้จักซึ่งตายไปแล้ว เช่น ทิดชุ่ม ซึ่งตายไปแล้วแต่ศพยังไม่ได้เผา โกเดียนจำทิดชุ่มได้แม่น เพราะญาติทิดชุ่มมาซื้อไม้ทำโลงศพไปจากแก เมื่อเห็นทิดชุ่มซึ่งตายแล้วมาอยู่ในสถานที่นี้ ทำให้โกเดียนคิดขึ้นมาได้ว่าที่นี่ต้องเป็นเมืองผีแน่ๆ และตัวแกเองก็ต้องตายแล้วเช่นกัน พอคิดว่าตัวเองตาย โกเดียนก็ร้องไห้โฮด้วยความเสียใจที่ไม่มีโอกาสกลับไปหาครอบครัวอีก ผู้ที่คุมตัวโกเดียนไม่สนใจว่าโกเดียนจะมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไร ได้แต่พาโกเดียนมาเรื่อยๆ กระทั่งมาถึงบริเวณสนามหญ้ากว้างขวาง หน้าตัวตึกใหญ่ บนสนามมีผู้คนทั้งชายหญิง นั่งจับกลุ่มกันจำนวนมาก คนเหล่านั้นส่วนใหญ่มีกิริยาท่าทางหงอยเหงาเศร้าสร้อย ใบหน้าซูบซีด อมทุกข์ เหมือนเหมือนกันหมด พอมาถึงสนาม ผู้คุมก็ผลักโกเดียนให้เข้าไปอยู่รวมกับหมู่คนเหล่านั้น แล้วคนทั้งสามก็เดินเข้าไปในตึกหลังใหญ่ ไม่สนใจกับแกอีก โกเดียนทรุดตัวลงนั่งด้วยความเหนื่อยอ่อน พร้อมกันนั้นก็เกิดความรู้สึกหิวโหยเป็นกำลัง โดยเฉพาะความกระหายน้ำนั้นรุนแรงมาก โกเดียนจึงลุกขึ้นมาออกเดินหาน้ำกิน คนหมู่มากที่มาอยู่รวมกันในสนามจะอยู่กันเป็นกลุ่มๆ แต่ละกลุ่มมีจำนวนมากบ้างน้อยบ้างไม่เท่ากัน และในแต่ละกลุ่มนั้นบางกลุ่มก็มีอาหารหวานคาววางอยู่บนโต๊ะตั้งอยู่ตรงหน้า บางกลุ่มก็ไม่มี ใครที่มีอาหารจะมีหน้าตาอิ่มเอิบแจ่มใส ส่วนคนไม่มีหน้าตาซูบซีดท่าทางหงอยเหงาพอๆกันหมด โกเดียนสังเกตเห็นว่ากลุ่มที่มีอาหารเป็นของตนมีเพียงจำนวนน้อย ส่วนมากจะไม่มีอาหารคาวหวานใดๆเลย สำหรับบางกลุ่มที่ไม่มีอาหารจะมีกองกระดาษเผาไฟกองอยู่ข้างๆ คล้ายๆกับกระดาษเงินกระดาษทองที่แกเคยเผาไหว้เจ้า ในกลุ่มของโกเดียนที่นั่งอยู่ไม่มีข้าวปลาอาหารและน้ำดื่ม มีแต่กองกระดาษเผาไฟกองอยู่เท่านั้น โกเดียนหิวข้าวหิวน้ำเป็นกำลัง จนทนนั่งเฉยต่อไปไม่ไหว แกจึงลุกขึ้นเดินพลางมองหาคนรู้จัก เดินผ่านกลุ่มคนที่เขามีข้าวมีน้ำ ก็ไม่กล้าเข้าไปขอเขากิน เนื่องจากไม่เคยรู้จักมักคุ้นมาก่อน ตราบกระทั่งไปเห็นคนหมู่หนึ่ง แต่ละคนมีข้าวปลาอาหาร และน้ำใส่ขันใหญ่บริบูรณ์ และในคนกลุ่มนั้นมีคนที่โกเดียนรู้จักคุ้นเคยอย่างดี คือลุงเอี่ยม มัคคทายกวัดคลองละนง แต่ลุงเอี่ยมเพิ่งตายไปไม่นาน ศพยังไม่ได้เผา โกเดียนคาดไม่ถึงว่าจะมาเจอลุงเอี่ยม มัคคทายกวัดคลองละนง ซึ่งเพิ่งตายไป ศพยังไม่ได้เผามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ น่าแปลกในข้อที่ว่าแม้โกเดียนจะมาพบคนตายคือลุงเอี่ยม แกก็ไม่มีความรู้สึกสงสัยหรือหวาดกลัวแต่อย่างใด กลับรู้สึกดีอกดีใจไปเสียอีก จึงรีบตรงเข้าไปหา ลุงเอี่ยมเห็นโกเดียนก็ทักทายด้วยความยินดีเช่นกัน มาเหมือนกันหรือ มาเมื่อกี้เองโกเดียนตอบ แล้วโกเดียนก็ทรุดลงนั่งข้างๆลุงเอี่ยม มองดูสำรับกับข้าว ซึ่งมีอาหารอย่างดี น่าอร่อยวางอยู่เต็มสำรับ ข้าวสวยร้อนๆควันกรุ่นพูนจาน ยิ่งรู้สึกหิวอย่างบอกไม่ถูก โกเดียนจึงได้บอกกับลุงเอี่ยมไปว่า อัวเหนื่อยจัง แล้วก็หิวด้วย ของอัวไม่มีอะไรกินเลย พูดแล้วชี้มือไปที่สำรับ นั่นของลื้อหรือ ใช่ของอัวเอง ลุงเอี่ยมตอบ ขอกินบ้างได้ไหม โกเดียนเอ่ยปากขอดื้อๆ ลื้อกินไม่ได้หรอก มันเป็นของใครของมัน ให้กินไม่ได้ แล้วลุงเอี่ยมก็ชี้มือไปที่กองกระดาษเผาไฟที่อยู่ข้างๆสำรับกับข้าวบอกว่า ของลื้ออยู่นั่นไงล่ะ โกเดียนมองเห็นกระดาษเผาไฟซึ่งกินเข้าไปไม่ได้ คิดว่าลุงเอี่ยมพูดล้อเล่น เวลานั้นโกเดียนหิวข้าวหิวน้ำจนตาลาย คิดว่าตนเองก็สนิทสนมคุ้นเคยกับลุงเอี่ยมมานาน จึงถือวิสาสะเอื้อมมือจะไปหยิบขันน้ำมาดื่มกินแก้กระหาย พอมือแตะขันน้ำก็สะดุ้งสุดตัว รีบกระชากมือกลับ พอขันน้ำร้อนฉ่า ไม่ผิดกับเอามือไปแตะถูกก้อนถ่านไฟลุกแดง โกเดียนหันไปถามลุงเอี่ยมด้วยความสงสัย ร้อนอย่างนี้ลื้อกินได้หรือ กินได้สิ ลุงเอี่ยมตอบ แล้วเอื้อมมือไปหยิบขันน้ำขึ้นมาดื่มให้ดู ก่อนจะวางลงไปที่เดิม เห็นโกเดียนทำท่างุนงงสงสัย ลุงเอี่ยมก็อธิบายสั้นๆว่า ไม่ใช่อัวห่วงลื้อหรอกนะ แต่มันเป็นของใครของมัน ใครทำบุญมาอย่างไร ก็จะได้ของอย่างนั้น ได้ยินลุงเอี่ยมพูดเช่นนั้น ทำให้โกเดียนฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เมื่อตอนอยู่ในโลกมนุษย์ ลุงเอี่ยมเคยบอกให้แกทำบุญเลี้ยงพระ สร้างกุศลเอาไว้ เช่นที่คนอื่นๆทำกันทั่วไป แต่โกเดียนไม่ยอมเชื่อ ไม่ยอมทำ เพราะไม่เลื่อมใส อีกทั้งยังพูดกับลุงเอี่ยมตามความคิดของแกว่า เอาไปให้พระกินทำไม กินเองไม่ดีกว่าหรือ ทำบุญเอาไว้ กินเมื่อตายยังไงล่ะ ลุงเอี่ยมบอก แทนที่โกเดียนจะเกิดความเชื่อกลับหัวเราะ เห็นเป็นเรื่องขบขัน และไม่นำพาเรื่องทำบุญทำกุศลใดๆเหมือนเดิม ถึงตอนนี้โกเดียนก็ได้แต่เสียใจที่ตัวเองไม่สร้างกุศลผลบุญเอาไว้เลย จึงได้ประสบแต่ความอดอยากหิวโหยสุดจะพรรณนา ขณะที่โกเดียนนั่งเป็นทุกข์เรื่องไม่มีอะไรกิน มีคนมาตามลุงเอี่ยมบอกให้เข้าไปในตึกใหญ่ ซึ่งมีคนเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ลุงเอี่ยมก็ลุกตามไปโดยดี ทิ้งให้โกเดียนนั่งอยู่คนเดียว สักครู่หนึ่งก็มีคนมาตามโกเดียนเข้าไปในตึกใหญ่บ้าง โกเดียนจึงลุกตามไป ภายในตึกใหญ่โตมหึมา โกเดียนเห็นมีคนนั่งอยู่มากมาย ผู้นำโกเดียนมา พาแกเดินเลี้ยวไปทางขวา และมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าโต๊ะตัวใหญ่ เบื้องหลังโต๊ะตัวนั้น มีชายท่าทางเคร่งขรึมนั่งอยู่3คน 2คนกำลังเปิดสมุดขนาดใหญ่ ดูข้อความในสมุดนั้น อีกคนนั่งตรงกลางอยู่เฉยๆ ผู้ที่นำโกเดียนมากดไหล่ให้โกเดียนนั่งลง เมื่อแกนั่งลงแล้ว ชายที่นั่งอยู่ตรงกลางก็ถามด้วยเสียงอันดังว่า แกชื่ออะไร ชื่อโกเดียนครับ อายุเท่าไหร่ 42 ปีครับ เมียชื่ออะไร ชื่อคำครับ ถามมาถึงตรงนี้ก็หยุดซัก หันไปถามคนทางขวามือที่กำลังเปิดสมุดใหญ่ ถูกไหม ไม่ถูกครับ ต้องชื่อเคียน อายุ 39 ปี เมียชื่อใบ คนนั้นตอบ ชายที่นั่งกลางเป็นผู้ซักถาม อุทาน อ้าว ก็ผิดตัวละสิ แล้วหันไปสั่งคนที่นั่งทางซ้ายว่า ให้พาตัวไปส่งโดยเร็ว ชายที่ถูกสั่งลุกขึ้นจากโต๊ะ เดินมาฉุดโกเดียนให้ยืนขึ้น แล้วพาเดินออกไปถึงประตูตึก เรียกชายนุ่งดำอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนละคนกับที่พาโกเดียนมา บอกให้รีบพาโกเดียนไปส่งโดยเร็ว เมื่อสั่งความแล้วก็กลับเข้าไปในตัวตึก ชายนุ่งดำบอกให้โกเดียนเดินตามเข้าไป โกเดียนก็รีบเดินตาม เส้นทางที่โกเดียนเดินตามหลังชายนุ่งดำ เป็นทางที่ไม่เคยผ่านมาก่อน เพราะรกร้างและเปล่าเปลี่ยวน่ากลัว เดินกันมาครู่หนึ่ง โกเดียนก็เห็นโครงกระดูกควายเก่าๆ ขาวโพลนอยู่กลางทาง ที่ตรงชายโครงกระดูกควาย มีน้ำขังเป็นแอ่ง เวลานั้นโกเดียนกระหายน้ำสุดขีด รีบตรงไปที่แอ่งน้ำ ก้มลงจะไปวักน้ำกิน แต่ยังไม่ทันได้กินน้ำให้สมอยาก มีความรู้สึกว่าถูกผลักจนหัวคะมำหน้ามืดและหมดสติไป โกเดียนมารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่ากำลังนอนอยู่ในโลงศพ ขยับตัวแทบไม่ได้ เพราะถูกมัดตาสังไว้ ได้ยินเสียงคนพูดคุยกันอยู่ใกล้ๆ อยากจะตะโกนเรียกก็ไม่มีเสียง จะลุกขึ้นก็ลุกไม่ไหว เพราะอ่อนเพลียและกระหายน้ำอย่างที่สุด พอดีแขนข้างหนึ่ง แนบติดอยู่กับฝาโลงด้านใน จึงใช้ศอกกระทุ้งฝาโลง กระทั่งได้รับความช่วยเหลือให้ออกมา หลังจากโกเดียนตายไปนาน 18 ชั่วโมง แล้วฟื้นขึ้นมา แกก็เลิกเผากระดาษเงินกระดาษทองอย่างเด็ดขาด ทุกวันจะใส่บาตรไม่เคยขาด และมีโอกาสเมื่อไหร่ ก็จะร่วมทำบุญทำกุศลตามวัดตามวา ถึงวันโกนวันพระ โกเดียนกับนางคำผู้เป็นเมีย จะไปรักษาศีลอุโบสถที่วัดคลองระนงตราบชั่วชีวิต นี่คือประสบการณ์หลังความตายของโกเดียน ผู้ซึ่งไปรู้เห็นโลกหลังความตายเป็นเช่นไร และได้ประจักษ์แก่ตัวเองแล้วว่า ผลบุญแห่งกุศลความดีนั้นมีจริง ผู้ใดกระทำสิ่งใดไว้ ตายไปเมื่อไหร่ ก็จะได้รับผลแห่งการกระทำนั้นๆ ท่านผู้ฟังล่ะคะ ทำอะไรกันไว้บ้างหรือเปล่า หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของหลากรสเรื่องเล่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ